เวียนหัวบ่อยๆ เกิดจากสาเหตุของโรคอะไรได้บ้างคะ ก่อนที่จะไปฟังนะคะฝากกดติดตามช่องหมอยาอยากเล่าไว้ด้วยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือความผิดปกติของหูชั้นในนะ อันนี้เป็นสาเหตุที่พบบ่อยที่สุดนะคะ เช่นน้ำในหูไม่เท่ากันนะคะ อย่างที่2นะคะก็คือความผิดปกติของโรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะ ถ้าหากเรามีภาวะของหัวใจเต้นผิดจังหวะร่วมด้วยความดันโลหิตสูงด้วยนะคะ อันนี้เราก็ต้องรีบไปตรวจนะ อาจจะมีภาวะของหลอดเลือดตีบหลอดเลือดตันกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดอะไรอย่างนี้ได้นะคะ อย่างที่3นะคะก็คือ มีภาวะความผิดปกติของสมองนะคะ เช่นเนื้องอกในสมองนะคะ อย่างที่4นะคะก็คือภาวะก่อนเป็นเบาหวานนะ อย่างที่5นะคะก็คือไขมันในเลือดสูงนะคะ อย่างที่4อย่างที่5อันนี้ก็ต้องตรวจเลือดดูนะคะ ว่าเราเป็นเบาหวานหรือว่าเริ่มเป็นเบาหวานหรือว่ามีภาวะของไขมันในเลือดสูงแล้วหรือเปล่านะคะ อย่างที่6นะคะก็คืออาจจะเป็นไมเกรนได้นะคะ ถ้าหากว่าเป็นไมเกรนเนี่ยก็จะมีอาการปวดหัวข้างเดียวร่วมด้วยนะคะ ปวดหัวตุ๊บๆเนาะแล้วก็มีอาการคลื่นไส้อาเจียนนะคะ อย่างที่7นะคะก็คือภาวะของโลหิตจางนะมีภาวะของเม็ดเลือดแดงที่ไม่สมบูรณ์นะคะทำให้หลอดเลือดสมองขยายนะคะ แล้วก็มีอาการเวียนหัวเกิดขึ้นได้นั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ หากใครมีอาการเวียนหัวเนี่ย เราทานยาเราไม่หายนะคะ อย่านิ่งนอนใจนะ หรือว่าหากว่าเราเป็นมากเนี่ยค่ะ ก็ให้รีบไปโรงพยาบาลนะคะ เพื่อตรวจหาสาเหตุจะได้รีบรักษาจากสาเหตุที่เป็นนั่นเองนะคะ
ชอบสาระดีๆจากหมอยาอยากเล่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ